เคยไหมครับที่ฝันเห็นสถานที่เดิมซ้ำๆเลย ทั้งๆที่เราไม่เคยไปนะครับ
เป็นคำถามที่เจอบ่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ แบบเป็นบ้านที่ไม่เคยเห็นสวนที่ไม่รู้จัก หรือบางทีเป็นเมืองที่ไม่คุ้น แต่กลับรู้สึกผูกพันแปลกๆ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่า เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่เรื่องของสมอง หรือว่ามีอะไรที่มัน ลึกซึ้งกว่านั้น
ค่ะ เป็นหัวข้อที่เปิดกว้างมากๆเลยนะคะ เพราะการฝันซ้ำที่เดิมเนี่ย มันตีความได้ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างเรื่องทางจิตวิทยา ไปจนถึงความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับไปเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากมุมมองแรกที่คนมักจะนึกถึงกันก่อนเลย คือมุมมองทางจิตวิทยาครับ ในแง่นี้สมองเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ นักจิตวิทยาหลายท่านก็จะมองว่านี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนของปมที่ยังไม่คลี่คลายในใจเรานะคะ
ปมที่ยังไม่คลี่คลาย
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนสมองกำลังฉายหนังซ้ำๆ เพราะมีบางฉากที่มันยังประมวลผลไม่จบ โดยเฉพาะช่วงที่เราหลับฝันหรือ REM sleep เนี่ย สมองจะทำงานเกี่ยวกับความจำและอารมณ์ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ครับครับ
สถานที่ในฝันนั้นก็เลยอาจจะกลายเป็นเหมือนสนามทดลองที่ปลอดภัย ให้จิตใต้สำนึกเราได้กลับไปจัดการกับความเครียดความกังวล หรือบาดแผลทางใจที่มันยังค้างคาอยู่ค่ะ
น่าสนใจครับเหมือนการ ทบทวนเรื่องเก่าๆ ในพื้นที่ปลอดภัย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นวิธีที่จิตใต้สำนึกพยายามจะสื่อสารเรื่องที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองดีพอ
แล้วพอจะมีจุดสังเกตไหมครับว่า ฝันแบบไหนที่มันน่าจะชี้ไปทางปมค้างคาใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฝันไปเรื่อย
ส่วนใหญ่แล้ว มักจะสังเกตได้จากอารมณ์ในฝันนะคะ มันจะค่อนข้างรุนแรง ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสุขมากๆ เศร้ามากๆ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกลัว
ความกลัว
ค่ะ หรือเนื้อหาในฝันมันจะวนเวียนอยู่กับธีมเดิมๆ ที่มันสะท้อนปัญหาในชีวิตจริงของเราตอนนั้นอยู่ บ่อยครั้งสถานที่นั้นอาจจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกปลอดภัย หรือไม่ก็ถูกคุกคามไปเลย
เข้าใจครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจในปัจจุบันล่ะครับ มันมีอีกแนวคิดที่แบบพาเราย้อนไปไกลกว่านั้นอีกคือเรื่องอดีตชาติ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน ที่เชื่อว่าสถานที่ในฝันเนี่ยอาจจะเป็นความทรงจำจากชีวิตก่อนๆของเราที่ถูกเก็บเอาไว้
โหหมายความว่าบ้านหลังนั้น สวนแห่งนั้น เราอาจจะเคยผูกพันกับมันจริงๆเหรอครับ
ตามความเชื่อนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรารู้สึกคุ้นเคยหรือเชื่อมโยงกับสถานที่นั้นมากๆ แบบอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลในชีวิตปัจจุบันเลย
ความรู้สึกเชื่อมโยงที่อธิบายไม่ได้นี่เอง
ค่ะ อารมณ์ความรู้สึกที่มันเข้มข้นนี่แหละค่ะ ที่มักจะถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญ ว่าจิตใต้สำนึกอาจกำลังปลุกความทรงจำที่ถูกลืมขึ้นมาผ่านความฝัน
ซึ่งมันก็นำเราไปสู่อีกมิติที่แบบลึกลับขึ้นไปอีกนะครับ คือมุมมองเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับ อันนี้เริ่มมีกลิ่นอาย น่าขนลุกนิดๆละ
แต่ที่น่าสนใจคือ ถ้ามันเป็นความรู้สึกกลัวแบบจับจิตจับใจมากๆเนี่ยค่ะ
ครับ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีพลังงานบางอย่าง หรืออาจจะเป็นวิญญาณณสถานที่นั้น พยายามจะติดต่อหรือดึงความสนใจเราผ่านฝัน
วิญญาณ เหรอครับ
ก็เป็นหนึ่งในการตีความตามความเชื่อนั้นค่ะ หรืออาจจะเป็นภาพจำของเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เราหรือใครบางคนเคยเจอที่นั่นในภพภูมิอื่น หรือในเวลาอื่นก็เป็นได้
โห ฟังดูเย็นสลังเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าสถานที่ในฝันมันเกิดเปลี่ยนแปลงไปล่ะครับ เช่น จากที่เคยเห็นเป็นบ้านร้างกลายเป็นมีคนอยู่ หรือบรรยากาศมันเปลี่ยนจากน่ากลัวกลัวๆกลายเป็นสงบลง แบบนี้พอจะตีความได้ไหมครับ
อ่า อันนี้น่าสนใจค่ะ ตามความเชื่อในสายนี้ การเปลี่ยนแปลงแบบนั้นมักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
เดือดครับยังไงครับ
เหมือนกับว่าเรากำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่าง หรือปมบางอย่างกำลังจะคลี่คลายลง เหมือนม่านหมอกมันค่อยๆจางลง อาจจะกำลังได้รับคำตอบ หรือใกล้จะหลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็อาจจะทำให้ภาพมันชัดเจนขึ้น จนน่ากลัวกว่าเดิมก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความจริงที่รออยู่นั้นมันคืออะไรกันแน่
โห มีหลายมิติให้คิดตามจริงนะครับ แล้วสำหรับคนที่เจอฝันแบบนี้บ่อยๆ จนอาจจะเริ่มกังวลหรือสงสัยมากๆ มีคำแนะนำเบื้องต้นไหมครับว่าควรจะลองทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็แนะนำว่าสิ่งแรกที่ทำได้ง่าย ๆ เลยก็คือ ลองจดบันทึกความฝันดูค่ะ
จดบันทึก
ใช่ค่ะ พยายามบันทึกรายละเอียดทันทีที่ตื่นนอนเลย ทั้งภาพที่เห็น ความรู้สึกต่างๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอเราทำไปเรื่อยๆ มันอาจจะช่วยให้เห็นรูปแบบหรือแพทเทิร์นบางอย่างได้ชัดขึ้นค่ะ
ครับครับ
การทำสมาธิหรือฝึกสติ ก็อาจจะช่วยให้เราเข้าถึงหรือเข้าใจสภาวะจิตใจตัวเองได้ดีขึ้นเหมือนกันค่ะ
แล้วเรื่องการลองไปหาสถานที่จริงที่คล้ายในฝันล่ะครับ อันนี้พอจะช่วยได้ไหม
อันเนี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้ามั่นใจว่าปลอดภัยจริง ๆ และอยากจะลองสำรวจความรู้สึกตัวเอง ก็อาจจะลองทำได้ค่ะ แต่เน้นว่าไปเพื่อสำรวจความรู้สึกตัวเองเมื่อไปสัมผัสบรรยากาศนั้นจริง ๆ ก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบอะไรมากมาย แล้วก็ควรทำด้วยความระมัดระวังมากๆค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วการฝันซ้ำสถานที่เดิมเนี่ย มันเปิดกว้างให้เราตีความได้หลากหลายจริง ๆ นะครับ อาจจะเป็นแค่กระบวนการทางจิตวิทยาของสมองเราเอง เพื่อจัดการกับอารมณ์ หรืออาจจะเป็นเสียงสะท้อนจางๆ จากความทรงจำในอดีตชาติ หรืออาจจะเป็นการสื่อสารที่ลึกลับกว่านั้นจริง
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดต่อนะคะว่า บางทีเส้นแบ่งระหว่างความฝัน ความทรงจำที่เราลืมไปแล้ว กับการรับรู้ถึงมิติที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอย่างที่เราคิดเสมอไปก็ได้
ๆ ครับ
สถานที่ในฝันเหล่านั้น อาจไม่ใช่แค่ภาพที่สมองเราปรุงแต่งขึ้นมาเฉยๆ แต่อาจจะเป็นเหมือนคำเชื้อเชิญจากบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังรอให้เราหันไปมอง หรือลองเปิดใจรับฟังอยู่ก็เป็นได้ ใครจะรู้ล่ะคะ